ดูผู้ชายคนนั้นสิคะ เนื้อตัวก็สกปรกมอมแมม เห็นแล้วกินข้าวไม่ลง
พี่ครับ เอาก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งครับ
ได้ค่ะฉันนั่งด้านในก่อนนะคะ
ครับ
อีที่รักดูผู้ชายคนนั้นสิคะ เนื้อตัวก็สกปรกมอมแมม เห็นแล้วกินข้าวไม่ลง
เออว่ะสกปรกชิบหายเลยโอ้เห็นแล้วหมดลมกินเลย น้อง เก็บตังค์
ครับ รอแป๊บนึงนะครับ เจ้านายครับ เจ้านายดูลูกค้าคนนั้นเนื้อตัวก็สกปรกทำลูกค้าคนอื่นหนีออกไปหมดแล้ว เดี๋ยวผมไปไล่เขาเองนะครับ
นี่คุณพูดอะไรอะไปเก็บโต๊ะไป คุณคะก๋วยเตี๋ยวของคุณได้แล้วค่ะ เข้าไปนั่งทานในร้านนะคะ
เอ่อไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมนั่งทานตรงนี้ก็ได้ครับ ผมชินแล้วครับ อีกอย่างเนื้อตัวผมก็สกปรกด้วยครับ
คนใช้แรงงานคนขยันทำงานไม่สกปรกหรอกค่ะ เข้าไปนั่งทานในร้านนะคะ พี่คะ อันนี้แถมให้นะคะ
เจ้านายครับ เงินเดือนผมอ่ะจะให้เมื่อไหร่ คุณติดเงินเดือนผมหลายเดือนแล้ว
คุณก็เห็นว่าช่วงเนี้ยรายได้ร้านไม่ค่อยดี งั้นเอางี้ไหมเดี๋ยวคืนนี้ฉันให้ได้ปะ
ผมไม่สนว่าอะไรได้ร้านจะดีหรือไม่ดี ถ้าวันนี้คุณไม่ให้เงินเดือนผม ผมจะลาออก
ปกติคุณก็เห็นว่าฉันดีกับคุณแค่ไหนอะ
คุณครับ เอาก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งครับ
ได้ค่ะ รอแป๊บนึงนะคะก๋วยเตี๋ยวของคุณเสร็จแล้วค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
คุณครับ คุณจำผมได้ไหมครับ
คุณคือ
คนใช้แรงงานคนนั้นไง
อ๋อ คุณนี่เองจำแทบไม่ได้เลยนะคะเนี่ยดูดีขึ้นเยอะเลย
ก็เหมือนเดิมแหละครับ เอ่อว่าแต่ธุรกิจคุณเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้
อืมอย่าถามเลยค่ะ ปีนี้รายได้ที่ร้านไม่ค่อยดี ฉันกะว่าจะขายถึงสิ้นปีนี้แล้วก็กลับไปอยู่บ้านนอกแล้วค่ะ
กลับบ้านนอก
ใช่ค่ะ ร้านเนี้ยใกล้หมดสัญญาแล้ว อย่างที่คุณเห็นลูกค้าค่อนข้างน้อย อืมไม่พูดแล้วค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
เจ้านายครับ ร้านนี้แหละครับ ที่ผมเคยเล่าให้เจ้านายฟัง คุณครับ เอาก๋วยเตี๋ยวสองถ้วยครับ
ได้ค่ะ
คุณออมครับ ร้านอาหารร้านนี้มีดีอะไรเหรอครับ คุณอ่ะถึงแนะนำผมมา
ก่อนหน้านี้ผมเคยมาครับ
คนใช้แรงงานคนขยันทำงานไม่สกปรกหรอกค่ะ เข้าไปนั่งทานในร้านนะคะ อันนี้แถมให้นะคะ
ร้านอาหารร้านนี้ ไม่รังเกียจคนจน คนใช้แรงงานครับ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง งั้นต่อไปอ่ะ อาหารกลางวันของพนักงานโรงงานเรา ก็ให้ร้านอาหารร้านเนี้ยเป็นคนทำแล้วกัน
ดีครับ
ก๋วยเตี๋ยวได้แล้วค่ะ